สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง เทศบาลตำบลบางปู จัดกิจกรรมต่อเนื่องหลังจากวันดินโลก ซึ่งเป็นวันสากล เป็นการรณรงค์ให้ปลูกต้นไม้ให้กับชุมชน ให้กับท้องที่บริเวณถนนพุทธรักษา ที่บริเวณปากซอยโตโยถนนพุทธรักษาตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู นำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพนักงานฝ่ายกองช่าง เทศบาลตำบลบางปูร่วมกิจกรรม สร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน เนื่องในโอกาสครบรอบ สอง ปี การประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืน ภายใต้แนวคิด อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน Soil Where Food Begin วันดินโลก ห้า ธันวาของทุกปี โดยเป็นกิจกรรมต่อเนื่องหลังจากวันดินโลก ซึ่งเป็นวันสากล เป็นการรณรงค์ให้ปลูกต้นไม้ให้กับชุมชน ให้กับท้องที่บริเวณถนนพุทธรักษา ตลอดแนวเกาะกลางถนน เป็นช่วงที่มีต้นเข็มเกิดการชำรุด และการปรับหน้าดิน ต้นไม้ใหญ่บริเวณริมถนน ซึ่งโครงการดังกล่าวเทศบาลตำบลบางปู จะดำเนินการทุกๆ หก เดือน ทั้งต้นไม้เล็กและต้นไม้ใหญ่ เพื่อให้เทศบาลตำบลบางปูเป็นพื้นที่สีเขียว
พี่พี่พี่ขอต้นหนึ่งขอต้น
วันนี้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องหลังจากที่เป็นวันดินโลกนะครับซึ่งเป็นวันสากล เป็นการรณรงค์ให้ปลูกต้นไม้ นะครับให้กับชุมชนให้กับท้องที่นะครับเพื่อความยั่งยืนวันนี้เราต่อยอดจากคราวที่แล้วซึ่งเราได้ดำเนินการทำในถนนพุทธรักษาวันนี้มันมีอีกช่วงช่วงหนึ่งที่มันมีต้นไม้ที่ชำรุดแล้วก็เกิดการตายการปรับหน้าดินอะไรต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปทำร่วมกันกับภาคประชาชนเพื่อให้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิต carbon footprint ต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของสภาพแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
นี่ต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยเป็นต้นไม้อะไรบ้าง
วันนี้เราจะลงเข็มนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่บางส่วนที่อยู่ริมริมริมข้างทางสองสองส่วนที่ต่อเนื่องกันไปนะครับเราทำเราทำกันตลอดนะครับทุกๆถ้าผมจำไม่ผิดทุกๆหกเดือนที่เราจะดำเนินการนะครับสำหรับโครงการตัวนี้นะครับเราอยากให้พื้นที่บางปูเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ก็คือถนนแพร่กษาของเรานะครับอยู่ที่ในส่วนของเกาะกลางที่แห้งแล้งแล้วก็ด้านข้างที่เกิดชำรุดเราก็จะปรับบริเวณแถบนั้นทั้งหมดนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ตรับถ่ายหนังละครโฆษณามิวสิกรับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์มและโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน